ตัวนี้คือตัวนี้ ใช่ อย่าไปคาดหวังกับ ลายข้างกล่องบางทีเปิดมาหน้าไม่เหมือนก็มีเยอะแยะเลย วันนี้นะคะทุกคนค่ะ พิเศษกว่าทุกรอบ แล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าทุกรอบสำหรับตัวอีชันนะคะ รอบที่แล้วตันรีวิวคิมมอนไปสองแบบก็จะเป็นน้องเม่น แล้วก็น้องหมี แล้วคือมันมีแค่สองตัว แล้วมันรู้สึกค้างคาแล้วน้องมันน่ารักมากๆ โลภแหละอยากได้ทุกตัวก็เลยไปจัดแบบยกบล็อกมาเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาเปิดแบบยกบล็อกกัน บล็อกนี้ก็ ราคาก็แรง แรงอยู่ <laughs> อยากได้ก็ต้องยอมนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ครบทุกตัวแล้วนะคะ และอีกอย่างอ่ะตังชอบยกบล็อกคืออยาก อยากเอามาลุ้นตัว secret แต่ก็อย่างว่า บุญวาสนาไม่ถึง บุญวาสนาไม่มี ก็เลยไม่ได้กับเขา แต่ได้ครบทุกตัวก็โอเคมากๆแล้ว จริงๆ มา แกะกันเลยดีกว่า น้องจะมีให้สะสม หนึ่ง สอง หก กล่องนะคะ มีหกกล่องหกแบบ นี้ตังก็จะเขียนแปะไว้หน้า ไว้หน้ากล่องแต่ละกล่องเลยว่าแต่ละตัวคือตัวอะไร อ่ะ อันนี้จะเป็น น้องแมว น้องแมวสีน้ำเงิน น้องแมวสีน้ำเงินคือตัวนี้ค่ะ น้องคนนี้ก็น่ารัก เวลาตันซื้อโมเดลอะไรอย่างเงี้ย หรือซื้อของเล่นอะไรก็ตามจะซื้อมาลองจุ่มสักตัวสองตัวก่อน แล้วพอเปิดมาแล้วมันน่ารัก ค่อยไปซื้อยกบล็อก จะไม่ละโมบโลภมากไปซื้อยกบล็อกเลย จริงเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเออน้องมันน่ารักตรงปกหรือเปล่าไง เออ อ่ะแกะเลยค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องนะ นี่ การ์ดของน้องเขา โอ้โห จุ่มกี่ครั้ง ก็ ตื่นเต้น เปิดกี่ครั้งก็ตื่นเต้น มา เดี๋ยวให้ดูหน้าน้อง โอ้ย มันน่ารักจังวะดู ทุกคนน่ารักมาก อย่าคาดหวังกับลายข้างกล่อง เพราะบางทีน้องจะน้องที่อยู่ข้างในกับลายข้างกล่องไม่ใช่จะเหมือนกัน นี่ ใช่ปะวะ เดี๋ยวเอ้ยผิดตัวตัวนี้ นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้คือตัวนี้ ใช่ อย่าไปคาดหวังกับ ลายข้างกล่องบางทีเปิดมาหน้าไม่เหมือนก็มีเยอะแยะเลย เหมือนชิโน่อะชิโน่ดรีมแลนด์ที่ตอนรีวิวไปก่อนหน้าเนี่ย เปิดไปก่อนหน้าเนี่ย ตัวตัวที่แปะข้างๆกับ ไอตัวที่จับได้ ท่าทางก็ไม่เหมือนกัน แต่น่ารัก บอกเลยว่าน่ารักมากๆนี่ ไม่เสียชาติที่เกิดมาเป็นคิมมอน น่ารักจริงๆ พูดได้คำเดียวคือน่ารักมาก แล้วจะบอกว่าขนเนี่ย นุ่ม นุ่มๆลื่นๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นนุ่มๆ นุ่มๆลื่นๆ หู ถ้ารีวิวคลิปเดียวน่าจะยาว งั้นแบ่งเป็น อี พี อี พี ดีกว่า อี พี แรกเราก็มารีวิวน้องคนนี้ เดี๋ยวมาดูว่าต่อไปเราจะมา <coughs> มันยิ่งดึกยิ่งลิ้นเริ่มพันกัน ตอนนี้เข้าสู่ตีสองแล้วอะที่มานั่งเปิดของเล่นตอนเนี้ย อ่ะ ก็รอรู้เว้ย <laughs> รอรู้ แล้วก็มารอลุ้นกันว่ารอบหน้าตาลจะเอาน้องคนไหนออกมาเปิดให้ทุกคนดูนะคะ จริงๆ ถ้าใครได้เห็นน้องอะโดนตกทุกคน ถ้าในมุมแบบมองผ่านกล้องแบบเนี้ย อาจจะดูแบบเอ้ยไม่เห็นจะน่ารักเลย ต้องเจอตัวจริง แล้วมองหน้าน้องนะ โอ้โห ตานี่แบ๊วเชียว ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าคิมมอนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ตอนนั้นอะไปเดินห้างเขาขายตัวละหนึ่งพันบาท โห ราคาแรงมาก แรงมากจริงๆ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย